เอ๊ะตำรวจตำรวจหอม
ยังไงแล้วมันกระดูก
อย่าอัดอย่า
ฮะ
อย่าอัดอย่า
เออ
ไปสู้แล้ว สบายดีพี่น้อง มาพี่น้องมา นำกันพี่น้องเอ้ย มา ดำหน้าคุพี่น้อง ดำหน้าถาพ้นเนาะ มันลงมามือใด กันพ้นบ่มากก็ตายคือเก่าเลยพี่น้องเอ้ย กดใจเน่เด้อกดใจเน่เด้อ ขอใจรัวๆแน่ เป็นกำลังใจให้แน่นี่เมื่อยโลกหญ้านี่พวกเจ้าก็บอกกดให้ บ่แม่นโลกหญ้าดำหน้าพี่น้อง ตวงเร่ น้องเอ้ย <laughs> นี่ พี่น้อง ดำทาน้ำพ้น บ่แล้วปัดตื่มติปัดไว้ยี